สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android ในเครื่อง Vivo Z7x กันอันนี้อย่างแรกเลยเนี่ยในเครื่อง vivo เนี่ย ถ้าไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้าน มันจะไม่อัปเดต Android Automatic มันจะต้องให้คุณไปถามหา <laughs> ผมไม่เห็นการแจ้งเตือนเลยนะแปลกมากเลยเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนที่ เข้าไปดูเนี่ย เข้าไปจากทางตั้งค่าเนี่ยในตั้งค่าเนี่ยมันไม่มีตัวเลขอะไรเลยนะแต่เข้าไปดูแล้วมันจะมีตัวเลขขึ้นเดี๋ยวให้ดูอันนี้มันไม่มีตัวเลขเลยเวลาเข้าไปในตั้งค่า อันนี้เวลาเราจะไปอัปเดตตรงไหนด้วยไปอัปเดตตรงไหนมันก็ต้องเข้าไปในตั้งค่านะบีนะเข้าไปในตั้งค่าแล้วเนี่ยก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างคุณจะเห็นเรื่องการอัปเดตระบบอยู่ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามันมีตัว นี่สีแดงๆอยู่เห็นไหมอันเนี้ย เก็บภาพหน้าจอมาให้ดูเพราะหลังจากที่เข้าไปดูปั๊บเนี่ย มันถึงจะมีก่อนที่จะเข้าไปดูไม่มี <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องมันจะเป็นเลขหนึ่งบอกว่ามีการอัปเดตหนึ่งอันนะอะไรอย่างเงี้ยต้องกดเข้าไปกดเข้าไปเนี่ย มันจะรันไปเองโดย automatic ว่ามันมีอัปเดตไหมต้องเข้ามาดูนะไม่เข้ามาดูไม่ จะไม่รู้เลยว่ามีโอเค เราก็เข้ามาดูเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่านซะหน่อยแล้วกันเขาจะอัปเดตอะไรในระบบปฏิบัติการนะคุณอยากรู้เนี่ยมันจะมีข้างล่างนี่ก็จะเขียนเอาไว้นี่ เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตระบบความปลอดภัยประจำเดือนพฤษภา23แล้วก็ให้มันมีเสถียรภาพเหมาะสมแก้ไขบางแอปที่มันหยุดทำงานชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วงั้นลูดลงไปข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งก็จะเห็นก็จะเตือนเรื่อง จะอัปเดตเรื่องแถบสถานะการแจ้งเตือนจะปรับให้ไอคอนมีขนาดเหมาะสมแล้วก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะมาเรื่องก็อัปเดตเรื่องกล้องถ่ายรูป เขาจะปรับให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีเสถียรภาพ แล้วก็มีฟังก์ชันที่เหมาะสมต้องบอกก่อนเลย ไม่ได้เข้าไปดูฟังก์ชันเลย ก่อนหน้าจะอัปเดตหลังจากอัปเดตแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ต้องบอกเลยไม่รู้เพราะก่อนหน้านี้มัน ไม่ได้ดูเพราะไม่ได้บ้าเรื่องกล้องขนาดนั้นอะไรเงี้ยเข้าไปก็แค่ถ่ายๆแล้วก็ออกมา <laughs> ไม่ได้ไปดูฟังก์ชันอะไรเลยจะทำทริปอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดู ปกติก็ฟังก์ชันมันก็มีมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วแต่ไม่เปลี่ยนไหมไม่เห็นนี่ แต่อาจจะมีเพราะมันอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกจะมีเขาจะมีนี่หว่า <laughs> โอเค แล้วก็จะแก้ไขเรื่องบลูทูธบลูทูธเนี่ยเวลาต่อเล่นลำโพงเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาการเชื่อมต่อหูฟังก็จะทำให้มันมีเสถียรภาพมากขึ้นสแกนลายนิ้วมือสแกนรหัสผ่านใบหน้าแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องจอกระพริบในบางครั้งก็จะแก้ปัญหานี้ด้วย นะ กระพริบไหม มันกระพริบตอนชาร์จ แปลกๆนั่นแหละว่าแทนที่มันชาร์จเสร็จแล้วหน้าจอมันจะดับลงอะไรเงี้ยนะนี่ชาร์จหน้าจอมันดีนี่ก็สว่างขึ้นมาสว่างขึ้นมาอะไรเงี้ยอาจจะแก้ไขเรื่องนี้นะแล้วก็จะมีข้างล่างการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยในการอัปเดตระบบปฏิบัติการเนี่ยมันไม่ได้ลบข้อมูลในเครื่องคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็น เขาเรียกอะไรนะถ่ายรูปอะไรไว้ไปดาวน์โหลดอะไรลงมาอะไรเงี้ยนะมันไม่ได้ลบของพวกนี้ออกไปไม่ใช่ว่าโอ้โหอัปเดตปั๊บเหมือนเครื่องใหม่ต้องไป login ใหม่หมดไม่ใช่แค่อัปเดตระบบปฏิบัติการแก้ไขอันโน่นนี่นั่นในเครื่องนี้นี่หน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เขาก็ขอแนะนำให้คุณสำรองข้อมูลพูดยังไงวะ ถ้ากลัวไม่ปลอดภัยก็สำรองข้อมูลไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาต่อว่าต่อขานว่าของมันหายแต่ปกติ ก็ไม่เห็นมันหายนะก็จริงๆไอ้เก็บภาพหน้าจอนี่เก็บก่อนที่มันจะอัปเดตอะอัปเดตเสร็จก็ไม่เห็นมันหายนี่ นะถ้าเราต้องการอัปเดตอ่ะแล้วก็จะบอกกระบวนการอัปเดตเครื่องคุณอาจจะร้อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็กดเลยติดตั้ง แล้วดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเลยนะมันก็นี่ออกมาดูข้างนอกให้ดูว่า ตอนที่เข้าไปดูไปตรวจอัปเดตปั๊บเนี่ยออกมาเนี่ยก็จะเห็นมันมีเลขหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันบอกมีอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละเรากดปั๊บมันก็จะกำลังทำการดาวน์โหลดขนาดไฟล์ก็คือ311เมกะไบต์ โอเคไหม ก็อย่าพูดว่าเร็วช้าเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะถ้าคุณใช้เน็ตบ้านก็เร็วแบบนึงนะคุณใช้อินเทอร์เน็ตแบบ4เมกะบิต6เมกะบิต15เมกะบิต30เมกะบิตโอ้โหคนละแบบเลย ไม่ได้จับเวลาปล่อยมันให้มันโหลดไปนะแล้วอย่างนั้นเนี่ย กดดาวน์โหลดปั๊บเนี่ยพอมันเริ่มคิดสักพักมันก็จะถามเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคุณไม่ได้ใช้ Wi-Fi อัปเดตนะอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะถ้าคุณเกิดใช้แพ็กเกจเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาห่วงคุณนะที่เขาไม่อัปเดต auto ก็เพราะเหตุนี้นี่แหละ กดต่อไปเลยเพราะเราคิดว่าเราพอ <laughs> เราพอ ไม่ได้โหลดเยอะขนาดนั้นนี่หว่าแค่300กว่าเมกนะไปกดไปต่อปั๊บมันก็ทำการดาวน์โหลดเริ่มดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยพอโหลดเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะเด้ง pop-up แบบนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะบอกว่าจะเริ่มทำการอัปเดตภายใน10วินาที พอเราจับมันนับ10เราก็จับภาพหน้าจอได้เลข9 9 8 7 6 5มันนับถอยหลัง <laughs> มันนับถอยหลัง หรือไม่เราขี้เกียจรอมันนับเราก็กดติดตั้งไปเลยก็ได้นะพอมันนับเสร็จถอยหลังเราก็รอให้มันถอยให้มันเสร็จเลย <laughs> มันถอย พอมันถอยเสร็จปั๊บมันก็ทำการติดตั้งลงมาเครื่องก็จะดับลงไปเป็นน้องโอเคโอเคโอเคอยู่ตอนอันเนี้ยจับเวลา ครั้งนี้ครั้งอื่นไม่รู้นะแต่ครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ5นาทีกว่าๆนะไม่ได้จับเป็นวิเป็นเวหรอกมาไม่เกิน6นาทีอ่ะเสร็จแล้วแล้วเราการติดตั้ง เร็วไหม ก็เร็วนะก็ไม่ได้ช้าเชื้ออะไรก็แค่5นาทีไม่ใช่อัพอยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้โหจะบ้าตาย <laughs> นั่นก็เยอะไป อันนี้ก็มานะ6 นาที5 นาทีกว่า6 นาที ไม่เยอะ มาติดตั้งเองจากนั้นเราเข้ามาดูในการอัปเดต ในตั้งค่านะไปดูว่ามีไหมก็ไม่มีจุดแดงๆแล้วเห็นไหมสังเกตว่าไม่มีจุดแดงแล้วมันจบแล้วเข้าไปดูอีกที เผื่อมีอะไรอัพบางทีมันมีอัปเดตแรกอัปเดต2อัปเดต3ที่เราไม่ได้เข้าไปเช็คอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีก็ลองมาเช็คหน่อยหนึ่งก็กดไปในอัปเดตปั๊บ มันก็ตรวจสอบหาอัปเดตสักพักมันก็บอกว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้โปรดลองอีกครั้ง <laughs> ว้ายต้องกดย้อนกลับออกไปสินะเรากดย้อนกลับออกไปแล้วก็ไปกดเข้ามาใหม่ถึงจะมาบอกเราว่าเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องมาตรวจสอบแล้วพอแล้วนะพอแล้วพอแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นกระบวนการอัปเดต ระบบปฏิบัติการ Android ในเครื่อง ไม่ค่อยเครียดกับยี่ห้อนี้ สำหรับ inter brand แบบนี้เราไม่เครียด <laughs> ยกเว้นบางยี่ห้อโอ้โหตอนแรกไม่เครียดอะบอกอัพปั๊บเครียดเลย ก็สังเกตว่าเขาก็ดูแลเอาใจใส่นะเขาไม่ใช่เขาไม่รู้มันมีปัญหาเขาก็เห็นเครื่องเขาก็มีปัญหาอยู่แหละเขาก็พยายามจะแก้ไขแล้วก็ส่งอัปเดตมาให้เราปรับปรุงเครื่อง ดูแล้วมันก็ไม่ใช่ส่งมาปั๊บค้างเนี่ยน่าเกลียด <laughs> แล้วอัปเดตก็ลองใช้ดูก็โอเคมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ลื่นดีเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแบบ น่ารังเกียจเหมือนบางยี่ห้อที่เคยทำ อ้าวก็อันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android ในเครื่อง vivo ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตซิม ก็ต้องเข้าไปเช็ค เข้าไปกดอัปเดตเอง แต่ถ้าใช้ Wi-Fi บ้านมันจะอัปเดตให้คุณ automatic นั่นแหละ เอามาฝากกันประมาณนี้แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ